คาเฟ่ที่ให้สัตว์เลี้ยงเข้าได้แถมมีสวนขนาดใหญ่อยู่ใจกลางเมืองก็คงจะต้องมีชื่อ Craft ของโรงแรม Kimpton maalai แน่ๆ อยู่บนถนนหลังสวนนี้เอง สัตว์เลี้ยงสามารถเข้ามานั่งในโซนห้องแอร์ได้ และมีด้านนอกที่เป็นสวนกว้างๆให้น้องหมาน้องแมวเดินเล่นได้ โซนด้านนี้จะเป็นบาร์เอาไว้ทำเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มีของกินเล่นด้วย อุ๊ย ขนมที่นี่ก็ดูน่ากินอยู่นะ
ดูน่ากิน
ต่อไปเราจะออกไปตรงด้านนอกนะคะ มันจะเป็นสวนกว้างๆ เอาไว้ให้น้องหมาน้องแมวเดินเล่นได้ ข้างๆก็จะมีที่นั่ง outdoor ด้วยค่ะ
โอ้โห มีความสุขเหลือเกิน อื้อหือ ลากไปแล้ว อะไรเนี่ย
หลังจากที่สุนัขทำธุระเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บเอาไปทิ้งขยะด้วยนะ
บรรยากาศสวนจะสวยมากเลย แล้วก็เป็นทางวงๆ เป็นวงกลมไป เราก็เดินไปตามทางเรื่อยๆ นี่ วันนี้อากาศดีมาก <laughs> ระหว่างทางก็จะมีเป็นลานเล็กๆเอาไว้ให้คนนั่งเล่นก็ได้อะ บรรยากาศดีมาก กูฟี่ไป ร่าเริงจัด
เพื่อนเรากับเพื่อนใหม่กูฟี่ก็มาถึงแล้วนะ คนนี้ชื่อน้องหนิวนาย เจอกันครั้งแรกก็เล่นกันเลย
เอาเลย แล้ว กุ๊บขึ้นไปไหม
กบโรดีกิน牛奶ถ่ายรูปอยู่ ผมมาถ่ายรูปป่ะ
วันนี้เราก็มีสั่งชามะนาว ชาร้อนอูหลง แล้วก็ช็อกโกแลตเย็น พวกเราก็นั่งกันตรงริมบ่อบัว
哎，还要混回去你的袋子了。
กูฟี่เขาแวะทักทายทุกโต๊ะเลยนะ พอดีเพื่อนไม่ได้เอาสายจูงมาก็เลยมายืมกับ concierge ให้วางมัดจำ 1,000 บาทแล้วก็ให้ใช้ฟรี เขามีให้เลือกหลายไซส์นะ ตอนนี้เอาเชือกมาคืนละ พี่สสท่านนั้นยังคงทักทายประชาชนอยู่จ้า แล้วเราก็ลงลิฟต์ไปเอารถกลับบ้าน ไม่เหนื่อยแน่นะวี เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปคาเฟ่สไตล์อเมริกันที่ให้สัตว์เลี้ยงเข้าได้ รอติดตามชมด้วยนะ